ใดๆคือเป่าเค้กวันเกิดด้วยค่ะ วันเกิดของปายปายโอดิโอ พี่ๆผู้จัดเนาะแม่ๆก็ birthday ล่วงหน้าเอ็นดู น้องเชิญไปวันเกิดทุกคนนะ ใครสะดวกไปได้ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิเนาะ เขารับไม่อั้นแล้วเข้าฟรีค่ะ ดูฟรีแล้วไม่ใช่มีแค่ ปายปายโอดิโอเชื่อว่านุกก็ไป ไม่ใช่มีแค่นุกปาย แล้วมีวงดนตรีอีกตั้ง 3-4 วงมาจาก ไม่ธรรมดานะคะ คุณพอเขาเอามาเขาเป็นสปอนเซอร์ มีทั้งต่างประเทศด้วยอ่ะทุกคน งานไม่ใหญ่แน่นะวิ เหมือนที่น้องปายพูดกับป้าของน้องบอกว่าป้าหายเร็วๆนะ ไปวันเกิดปายนะ วันเกิดปายจัดใหญ่มาก อันนี้จริง จากที่ดูนักร้องมาแล้วไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ใช่คนไทยด้วยเนาะ สุดยอดมาก แล้วใดๆผมชอบมากทุกคน เป่าเค้กน้องเป่ากันกี่ปีแล้วอะ 5-6 ปีแล้ว เราก็ยังเห็นคนที่ข้างๆ อยู่ข้างเขาเป่าด้วยกันตลอด ก็ยังเป็นนุกปายเนาะ เค้กทุกก้อน เค้กวันเกิดทุกครั้ง หนึ่งในนั้นก็จะต้องมีนุกช่วยเป่าของปายปายโอดิโอ ของนุกเหมือนกัน มีกี่ก้อน หนึ่งในนั้นก็ต้องมีปายช่วยเป่าเหมือนกันเลย เขาขิงด้วยนะธนดลเอ้าเป่าด้วยเหรอ แหมรู้ตัวอยู่นี่คะคุณขา
เอาอธิษฐานซะก่อน ไป อ่ะ อธิษฐานซะก่อนสิฮอดวันเกิดแล้ว แล้วก็จำไว้เลยว่าวันเกิดไปปลายน่ะสิฮอดท่านว่าผู้ใดได้เป่าเค้ก อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน ถือก้อนก็ได้ถือก้อน อธิษฐานเลย อยากให้มีเงินกี่ร้อยล้านพันล้านอยากให้ใครรักใครหลงอยาก ให้ไปในเส้นทางไหนอยากจะให้ปังยังไง อยากจะให้ เป่าซะ
มึงไปเป็นหมอดูไป
อธิษฐานไปอธิษฐาน
โอเคเอา เป่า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 
ผมเป่าด้วยใช่ไหม
โอเค
กูเกิดตุลาไม่ใช่หรอ
one two three
โอ้ยเทียนถือกตัวนี้แบบนี้เทียนถือกเป้ารอบเดียวดับนั่น อ้าวถือว่า
โอเค
วันนี้ผู้จัดก็ได้มาเหมือนกับเซอร์ไพรส์อะเนาะ เซอร์ไพรส์วันเกิดไปก่อนโอ้ย
เอาชูเค้กขึ้นมาสูงสูง
เฮ้ยเสียงไฟวะ
ชูเค้กขึ้นมาสูงสู
เสียงเจ้าคือพระครับ
ง
เอาทุกคนครับทุกคน เซอร์ไพรส์พวกเรามากแล้วพวกเราไม่เห็นเค้กทุกคนแจกกันเลย
ใช่
ไอ้เจ้าคือพระแท้
เดี๋ยวเรา
ไปนำพิธีเลยนำผ้าเลย
วันนี้ก็ขอบคุณคณะญาติโยมทุกท่านที่มาในงานวันนี้
บอแมน
อะไรครับ
อันอวยพรบอกขอบคุณเขาเขามาอวยพรนะมายืนกลาง ณจิตัง
วันนี้
อยู่กับอาจารย์ยอดวัด โอ้ย ไอ้แล้วเจ้าชื่อยังเกาะไอเอกเจ้าติดเหล่นเด้อเอกเจ้าติดเหล่นชั่วมือนี่
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับถือว่าวันนี้มาร่วมเป่าเค้กวันเกิดที่นี่ที่แรกโอ๊ย
ไป นะ อยู่กลางไปอยู่กลางเจ้าของเป็นเจ้าของวันเกิดนั่น
นี่กลางเลยนี่เฮ้ย
อยู่กลางอย่าเถียงอย่าเถียง
นี่กลางเลย ก็ดีใจนะครับที่ได้มาพบกับทุกคนในวันนี้ครับขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดที่มอบให้กับผมด้วยนะครับ ก็9พฤษภานี้ถ้าใครว่างก็เจอกันที่ MCC Hall The Mall บางกะปิครับผม โอเคไหม
รับกี่คน
ไม่อั้นครับ Infinity เออ
ไม่อั้นเลย โอ้โห FC เหยียบกันตายเด้อบอกเลย ผมบอกเลยว่าปีนี้ในวันเกิดของผมตอนนั้นมีเท่าไหร่นะ 2,000 ใช่ไหม ผมบอกเลยว่า 2,000 ยังเข้าไม่หมดแล้วปีเนี้ย ไปให้เข้าฟรีผมบอกเลยว่าทุกคน โอ้บ่หอดหรอก200,000จะเอามาแต่ใส่ มันเป็นแจ็คสันหวังด้วยนี่ ผมบอกไม่ถึง 200,000 หรอกแต่ว่าคนจะเยอะมากๆในวันนั้นที่จะไปหาไป จะ เซบายกับทุกคน
เดี๋ยว
<laughs> เซบายไหม
จริงจังไง
ไม่ใช่ไหม
วันเกิดปีก่อนผมหายปิ๊บเลย ผมเมามากเลยวัน